เห็นไหม ท้องปลาคือขาวจั๊วะนะครับ ไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย อ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการล้างปลานิลนะครับอันนี้ผม ปลานิลเนี่ยผมเพิ่งซื้อมาเนาะ ที่ร้านเขาก็แบบว่าควักไส้อะไรมาให้พอสมควรแล้วล่ะแต่ว่า บางทีมันยังรู้สึกแบบ ไม่สะอาดพอนะครับ เนี่ย เริ่มจากแบบเรา จะล้างนะครับตัว น้ำเปล่าก่อน เนี่ยเห็นไหมบางทีเขาแบบว่าไส้เส้ยเขายังเอาออกไม่หมดนะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับอันนี้ นี่ เห็นไหม ในท้องปลานิลเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างดำแล้วก็เครื่องในเขาจะเอาออกมาไม่หมดเนี่ยเราต้อง นำมาล้างทำความสะอาดเอาออกให้หมดนะครับมันถึงจะหมดกลิ่นคาวเนี่ยสิ่งที่แบบว่าทำให้ตัวปลานิลคาวก็คือตรงดำๆตรงนี้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็เครื่องในนะครับ พวกนี้นะครับเราแบบว่า มาดึงออกให้หมดนะครับ สำหรับใครที่ไม่ใช้หัวนะครับก็ ตัดหัวทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ จะได้แบบว่าล้างทำความสะอาดได้ง่าย นะครับตรงนี้มันก็จะมีเลือดอยู่เนาะเราก็ เอานิ้วๆนะครับขูดนะครับ เนี่ย พวกเลือดพวกนี้นะครับจะทำให้แบบว่าเนื้อปลามัน มีกลิ่นคาวเนาะ ไม่ว่าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้คาว เอานิ้วแบบขูดๆนะครับออกให้หมด อ่ะแล้วก็ส่วนท้องปลานะครับนี่เห็นไหม ค่อยๆใช้มือนะครับขูดๆหรือใครจะใช้มีดก็ได้ ทีนี้ต้องขูดออกให้หมดนะครับเพราะตรงนี้แหละที่จะทำให้ตัวเนื้อปลาขาวด้วยนะครับ อ่าหลังจากล้างท้องปลาแล้วนะครับ ผมก็จะมาใช้เกลือในการล้างอีกทีนะครับ อันนี้ผมใส่เกลือทั้งสองด้านแล้วนะครับ รวมถึง ท้องปลาด้วยนะครับ เห็นไหมให้ดูท้องปลา นี่ท้องปลาค่อนข้างที่จะแบบว่า ขาวขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ล้างอีกทีแล้วก็ ลูบๆเนื้อปลานะครับ ระหว่างนี้เราก็ดูไปด้วยนะครับว่าเกล็ดมันยังเหลืออยู่ไหมนะครับ ลูบๆนะครับเอาเกลือขัดๆอีกทีหนึ่งเนาะ ล้างน้ำเปล่านะครับ นี่ให้ดูท้องปลานะครับ เห็นไหม ขาวสะอาดนะครับแน่นอน แล้วผมจะล้างด้วยน้ำส้มสายชูอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาน้ำส้มสายชูนะครับทาทา ท้องปลาด้วยนะครับเพื่อให้มัน มีความขาวมากขึ้นนะครับหลังจากที่เรา ล้างรอบแรกแล้วเนาะ มันอาจจะดูเสียเวลานะครับแต่วิธีนี้เราประกันได้ว่าไม่คาวแน่นอนนะครับ ท้องปลาคือขาวจั๊วะนะครับ อ่าแล้วก็เราก็จะพักสะเด็ดน้ำไว้แห้งนะครับแล้วก็เท่านี้แล้วก็เอาไปใช้นะครับจะเอาไปใช้เป็นปลาทอดหรือว่าจะไปหั่นต้มยำก็ได้นะครับวันนี้ผมจะนำไปหั่นต้มยำนะครับก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับวิธีล้างปลาที่เอามาฝากกันวันนี้นะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ